สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลการเมืองอิน สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้ได้รับมอบหมายทำคลิปวิดีโอต่อสังคม ซึ่งดิฉันนั้นจะทำของหวานขนมวุ้นนะคะ เพื่อไปวัดในวันพรุ่งนี้ และจะทำผัดเส้นนะคะ เพื่อไปแจกผู้กักตัว 14 วันค่ะ ตอนนี้เวลา 13 นาฬิกา คือตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะไปซื้อของกัน ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนรถแล้ว เรากำลังจะออกไปซื้อของแล้วนะคะทุกคน ก่อนอื่นอย่าลืมใส่แมสก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้าน เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ นี่นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนชุมชนบ้านสามผงเพื่อนำอาหารนะคะ ไปให้กับ คนที่กักตัวอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านสามผงนะคะกำลังเดินทางไป นี่นะคะเราก็ถึงจุดบริเวณที่คนกักตัวแล้วก็คือเขตโรงเรียนชุมชนบ้านสามผงนะคะ นะคะถึงที่กักตัวแล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆนะคะ มาทำบุญด้วย นี่นะคะ ค่ะสำหรับวุ้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่มันแข็งตัวนะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าถึงเวลาที่เราจะต้องได้ไปวัดแล้ว วัดที่เราไปก็จะเป็นวัด โพชัยบ้านสามผงนะคะ ไปดูที่วัดกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เราก็อยู่ที่วัดแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะรอใส่บาตรกันค่ะ จากคลิปการช่วยเหลือสังคมนะคะ การที่เราได้นำอาหารไปวัดนะคะ เป็นการทำกิจกรรมหนึ่ง ในการมีส่วนร่วมในรูปแบบวัฒนธรรมของสังคม ในความเชื่อของไทย ดังนั้นดิฉันได้ยกหัวข้อสังคมทางด้านศาสนามาเป็นตัวอย่าง และวิทยาทานต่อเพื่อนสังคมเป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอได้ปฏิบัติสืบต่อไป ส่วนการที่เราได้นำอาหารนะคะ ไปให้ผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ การที่เราได้นำอาหารและเครื่องดื่มไปแจกให้ผู้ที่กลับเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ มิตรภาพทางสังคม การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ไม่ได้รับโอกาสช่วยเหลือตนเองอย่างสมแบบทางสังคมอย่างปกติ ซึ่งผู้ที่กักตัวนั้นไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ เป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแล และประโยชน์ที่เราได้รับนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีในสังคม ในเพื่อนมนุษย์ และความรัก และความเมตตาต่อกันและกันนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราช่วยเหลือสังคม เป็นหลักสัจธรรมที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นกฎเกณฑ์ทางสังคม โดยธรรมชาติของมนุษย์ที่ได้กระทำกันค่ะ สำหรับคลิปของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ